คืนนี้เรามีการบ้าน หลังจากที่ได้ควงแขนกันเข้าสู่ประตูวิวาห์อย่างอลังการไปเมื่อช่วงกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาสำหรับนักแสดงสาวแก้มบุ๋มปรียดากับสามีหนุ่มพีทกันตพรก็มักจะมีมุมสวีทหวานออกมาให้เห็นบ่อยมากยิ่งขึ้น ล่าสุดขณะที่แก้มบุ๋มกำลังไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนๆก่อนเข้านอนพีทก็ได้เข้ามาพูดคุยและออดอ้อนภรรยาโดยมีบทสนทนาว่า แก้มบุ๋มพี่พีทสู้ๆคืออะไรนะ พีทคืนนี้เรามีการบ้านเป็นเด็กนักเรียนไง แก้มบุ๋มเราหายร้อนในก่อนค่อยพูดนะเงียบปากไปเลยนะเราปิดปากไว้ปิดปาก คือเราหายเป็นร้อนในก่อนแล้วค่อยพูดนะ คือเราเป็นร้อนในเกินคุณนา พีทพีทเป็นร้อนในบุ๋มบอกให้พีทกินทุเรียนเพิ่มแล้วจะหายบุ๋มเป็นหมอผีไม่ work เลยหัวเราะ แก้มบุ๋มพี่พีทอย่าพิง พีทไม่ได้เลยเนอะ งานนี้ทำเอาคนที่ดูและต่างเอ็นดูในความน่ารักของแก้มบุ๋มพีทกันอย่างรัวๆอีกทั้งยังบอกด้วยว่าอยากจะเห็นเจ้าตัวน้อยของครอบครัวนี้ไวๆคงจะเป็นโซ่คล้องใจให้มีสีสันมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอน